Lagu dua, lagu dua.
ประวัติความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลจังหวัดกระบี่ ชาวเลอูรักลาโว้ยที่มีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่เมืองไซบุรี รัฐเคดา ประเทศสหพันธรัฐมาเลเซีย เป็นกลุ่มแรกที่อพยพมาอาศัยที่เกาะลันตา ในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่เป็นการอพยพมาตั้งถิ่นฐานที่ไม่ถาวร เพราะต้องย้ายถิ่นฐานไปหากินตามเกาะต่างๆ เปลี่ยนไปตามฤดูกาล เมื่อหมดหน้ามรสุมก็กลับมายังที่อยู่เดิม การตั้งบ้านเรือนของชาวเล จึงตั้งอยู่ในสภาพภูมิศาสตร์ที่ใกล้ชายทะเล หมู่เกาะ หรืออ่าว เพราะสามารถหลบคลื่นลมได้ดี และยังเหมาะกับการประกอบอาชีพของชาวเลด้วย บรรพบุรุษของชาวอูรักลาโว้ยได้เข้ามาตั้งหลักแหล่งบนเกาะลันตา เรียกเกาะนี้ว่า ปูเลาตอค่า หรือปาไตซาตัก หมายถึงเกาะที่มีหาดทรายขาวทอดตัวยาว ปัจจุบันปาไตซาตักของชาวเลอูรักลาโว้ย คือเกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่
แต่ว่าชาวเลนั้นก็คือมีหมอกแกนหมอกแกลนแล้วก็อูรักลาโวยแต่ว่า ของผมก็เนี่ยเป็นกลุ่มอูรักลาโวยแต่ย้ายมาจากอินโดนีเซียกับมาเลเซียนะเขาว่าโยเทลันตานี่ก็ประมาณ500 ปีมาแล้ว
วิถีชีวิตของชาวเลมีอาชีพหลักคือการประมงบริเวณชายฝั่ง สังคมชาวเลมอบหมายให้เป็นภาระของหญิง ใช้เครื่องมือพะโต๊ะ ยาโต๊ะ มีราคา เป็นที่ใส่กุ้งหอยปูและสาหร่าย แต่การประมงในน้ำลึกเป็นภาระของชาย บูบูอีกัดเป็นเครื่องประมงน้ำลึกที่ได้ปลามากกว่าการบริโภคในครัวเรือน ปลาที่ได้จากบูบูอีกัดจึงเป็นรายได้หลักของครอบครัว
Ni tu ting andon andon tu ani chop tang nu chop tang ni mi nya chau nya chau cha om mi nya mu rai chop mala thung mala thung nya mu rai chop.
Dari dola sayang de na la de nang de nang di de nang amo.
Perahu e, perahu demik. Perahu nak timun, nak talap. Perahu lumah lawoi tet delak talap. Cap aye lai angin. Cap langek lai bitak.
ตันยง ตันยง ยงไรแล้วน้อง ยงดอกเม็ดขาว มาเที่ยวลันตาตะนองสาว ตะลุยเรื่องราวให้ได้แล วิถีชาวเลร้อยๆ ทั้งเพ ลอบอวนใส่แห ตะลุยเรื่องราวให้ได้แล อย่ามัวเชือนแช แวะเยี่ยมชม วางเบ็ดตกปลาสืบทอดกันมานับเนิ่นนานนม วางไซวางอวนตามนิยม ดินฟ้าน้ำลมเชี่ยวชำนาญ